Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โทรนั่ง
วิดีโอ ตอนนี้วิดีโอ
คนวันเกิดทุกคนอยากจะกิน ถือไม่ได้ Happy birthday
ไม่วิดีโอ อันนั้นเขาถ่ายภาพนิ่ง
ดีแล้วน่ารักดี โอเค อนุญาตกลับบ้าน วันเกิดจริง
เร็ว
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อ วันจริงไม่ซื้อแล้วอันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่ให้เข้าแล้วร้านเนี้ย
ไม่ซื้อแล้วไง
ปีนี้ไม่ต้องฉลองวันเกิดแล้วฉลองวันเดียว
เอาอันนี้แหละไม่ต้องซื้อแล้วนะ
เออฉลองวันเดียว
พอดอดอ
ใส่ไว้จริงไม่ได้
สวย
เตรียมเลยเตรียมเลย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเร็ว พี่แหม่มอ้าวสกอร์ต้องเล่นสกอร์ต้องเล่นเล่นเล่น
นั่งเลยเนี่ย
เร็ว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 
นั่งแล้วอ่ะหัวกลัวมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาว่าเกิดอยากจะกินวันนี้
ชื่ออะไรชื่อ
ชื่ออะไรเดียวพรเดียวพรแค่นี้จำไม่ได้แล้วแก่แล้วเนี่ยอ้าวนุช
Happy birthday to
น้องนุชนะอยากจะกิน
ไม่บอกชื่อพี่เกียว เล่นกันแดด
แดดมันฝน
อันนี้ฝน กันแดด กินตั้งแต่คนแรกเลยคนสุดท้าย
ตีไหมตีไหมตีไหม
ไม่ได้
เฮ้ย
ถ้ามันเกิดจริงไม่ต้องซื้อด้วยนะอันนี้นะ
ฉลองล่วงหน้าทุกคนแล้ว
ทานเลยทานเลยทานเลยตัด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 
ตัดตัดตัด
ไม่ต้องมีดแล้วนะช้อนเนี่ยตัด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 
พูดให้ชัด
ใช่13ตัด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 
พูดให้ชัดหน่อย
ยังไม่13คน13ตัด13ตัด มารวมตัด
ยังอยู่ไม่ตัด
ถ่ายรูปใส่ช้อนอาวุธเอาไหมแล้วก็รูดไม่ใครกิน
รูด
เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กอะ
มันมีกลิ่นปลาร้า
โอเคมาช้อนใหม่ช้อนใหม่ลูกไปลูกช้อนใหม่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 เอาใช้มันใกล้ๆดิทิ่มทิ่มให้ทุกคนทิ่มลงไป
หนึ่งขออนุญาตนะวันนี้ใกล้เคียง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
วันนี้ไม่มี
พี่ไปบ้างพี่ไปเล่นบ้าง
ไม่ต้องฮะ
กินขนมหลงนามร่ำรวยร่ำรวยเอ้ยไม่มีขนมหนุนนั่นแต่มันดึงแขนลงไป
ลูกไงลูกชุบลูกชุบลูกชุบ
มันไม่เคยกินอ่ะ
โอ้โคตรอร่อยอ่ะยังไม่กิน ใครเยอะมุกไว้มุกจังเลย
หอย กินแล้วก็เป็นฝอยทองฝอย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 
พี่ไหวอ่ะ กินหน่อยนึงหน่อยนึงค่ะวันเกิดพี่ไม่เหรอเกิดพี่ด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ใส่ถาดมา
แคลอรี่เยอะ
เอาอีกแล้วไปแล้ว ช่างมัน เดี๋ยวบอสจะเสียดายเดี๋ยวบอสจะเสียดายไหม
อ้าวลืมคนให้บอสคือไม่เป็นแกนนำ
บอกว่า อันนี้วิดีโอป่ะคะ
เสียดายแย่เลย
คิดถึงคุณคนหนึ่ง สุด นี่ทุกคนถือให้หมดวันเกิดบอสล่วงหน้า ปีป้าน้องบอกว่าปีนี้ไม่เกิดวันเกิดแล้ว
ฉลอง
ตอนนี้ฉลองล่วงหน้าแต่จะเหลือให้กินนะ
ลูกอะไร ร้านไหนวะ ร้านไหนใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยกูไม่กินแล้ว เนี่ยขอหน้า
เอาไอติมไหมกินไหมกินไอติมไหม เอาไอติมไหมช่วยไหม
เข้ากันเนี่ย
เข้ากันไหมขนมเค้กเอาไหมเอาอะไรสั่งเลยค่ะไอติมไม่เอาละ
ไม่กินวันหลัง
เนี่ยแหละ กินหวานๆเป็นโรคเดียวกันต้องกินน้ำส้ม ขนลุกเลยกินแล้วขนลุก
อ๋อกินเผื่อแล้วนะอร่อยมากเผื่อมายัง บอส อร่อยอร่อยแซ่บเวอร์ คิดถึงบอสนะ
น่ะ
เศร้ามากเลยกินอะไรก็ไม่ลงดูดิ
สมน้ำหน้าที่ไม่มาสมน้ำหน้า
นะ
คิดถึงบอสมากเลยกินไม่ลงเลย
ไม่ลงเลย กินไม่ลง
กินไม่ลงเลย
ไม่ลงกินไม่เหลือ
กินไม่เหลือ คิดถึงนะ
วันนี้นี่ไม่เต้นโมซ่าใช่ไหมจะ6 โมงแล้ว ดูท่าไม่รีบ
ลูกถามว่าแม่อยู่ไหนทำไมเจ๋งเจียวเลย
เหรอ
บอกแม่อยู่กับเพื่อนๆค่ะลูก
วันเกิดเพื่อน เกิดแม่ด้วย
เพื่อนจะไม่มีเลย
ของขวัญวันเกิดโอ้ มีได้ด้วยน่ะ
ของจะด้วย ในนามของพี่สองคนพี่สองคนลูก ของต่อไป
เอาไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะไม่เต้นเหนื่อยไงหนักก้นไม่กินไหนก็แล้วแต่ ร้านเทียนหลงเก่า
นี่ของเราสองอัน
ไม่ใช่เป็นน้อยไปนะ
นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
แหมบอกเลยเชียร์ ไปกินกันอยู่
อือหือ
อันนี้ไม่กินตอนเช้ามาไม่เอาไง ไปแล้วเหรอ
เต้นด้วย
ไปไป
ไป
ไปไหนอ่ะ
หากับข้าวให้ผัวกินก่อน
อ๋อ
ไม่ต้องแบบให้น้ำให้นมนิดนึง จะได้ไปมีเต้น
ลูกเหรอ อะไรดูแลลูกผัวก่อนดีนะเนี่ยดี วันหลังก็เอาลูกผัวเลย
ผู้หญิงเฮ้ยไม่ต้องตอนเย็นเนี่ยนะ
พูดอะไรเก่ง
เล่นไม่มีจริงนะพูดเล่น
เดี๋ยวหนึ่งสองสามก็ชูขึ้นมา
ขอบคุณนะคะ มะนาวมะนาวขอบคุณนะคะ
ของพี่ไง
ไม่หนูแหละ
แต่งงานแต่ของด้วยให้พี่
ไม่ใช่หนูอะ ให้
มาจากกิ๊กเอามาจากกิ๊ก
วันเกิดทุกคนวันเกิด
วันเกิดไงแล้วก็วันเกิดไปก็ไม่ซื้อแล้ว ไม่ใช่เน้นกินต้มตำอย่างเดียวไง ไปได้
ให้เขาเคลียร์
อืมเออ
ไปไหนต้องไปให้น้องไปกับหน้าให้ยายลงไงให้ยายลง
ฮัลโหลไปแล้ว ต้องกลับไปดูสามีก่อน สามีก่อน เป็นคนทำกับข้าววางกันนะ หน้าที่อ่ะก็ถูกแล้ว เหมือนหนูว่า ไปดูแลเป็นพิเศษ ที่
โหใบอย่างนี้มันก็จะน่าจะหายอะเล็กนิดเดียว
มา
ทำเสร็จแล้วบอกแกร้องไห้เลยแกอยากร้องแกร้องไปเลยจะได้สบายใจแกไม่ช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกนะพี่ก็ไม่มี
นี่อะไรนะสะสมแต้มเลยเต็มเลยเนี่ย
แล้วมันก็เลย โอ้ยไม้ร้อยเลย พออีก2 วันมาเห็นมันเต้นยิ้มแย้มแจ่มใส ไอ้เราที่เราไม่มีอารมณ์
ไปเตรียมแล้ว6 โมงเลยเนี่ย ห้องน้ำตรงไหนวะ
ออกประตู
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ตังค์น้องเก็บไว้